ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบพ่อครับ ทิวลี่คนไม่ขาดแคลนครับกับอาจารย์ก้านนะครับ มาทำทาเห็ดซื่อๆดอกครับเอาฟังลำครับพี่น้อง โอ ละนอ เอาแล้วฮะนี่เพื่อนว่าบุญเอ้ยบุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกาบุญสลองศาลาบุญปันเขาจี ฮอดเดือนสามเดือนสี่บุญพระเวสสันดร และยามเมื่อฟ้อนแห่กันหลอนละมวนลายเอานี้ได้เขานองเข้าพีมากินมาท่าน มือนี่บุญหลายสายงานตัวหมอลำผู้ขาโชคชัยได้มาลำสลองงาน บุญกุศลพ้นทานให้หลานได้ จักเคืองให้หลานได้ จักเคืองแน่เด้อ ทาน โอ้ยละนอ นวลนวลเอ้ย แล้วแม่นว่าเดินนางมือนี่พอสันท่าได้ทำท่านแจกใจคนกะไหลมากโลละมาเต่าห่วมงานผู้ทุกหมู่บ้านนี่ส่งข่าวไปหาทุกหมู่บ้านนี่ส่งข่าวไปหาบอกเวลาทำบุญห่วมกันวันนี้ลุงหรือป้าเอาอาน้องพี่ลุงหรือป้าผู้เอาอาน้องพี่ได้มือสันวันดีก็เลยว่าตกแต่งตั้งกระเตรียมพร้อมสู่แนวตกแต่งแล้วนี่โคบเครื่องกองบุญลงทุนไปกะบ่ได้มีแนวบุญขันใส่ปานแก่บ่มีแนวเขียวคุณใส่ปานแก่บ่มีแนวเขียวคุณสมกะว่าเป็นบุญกะบ่ได้คัดได้ของโบกพองอย่างใดถึงบ้านเหนือเดอละแม่นบ้านไต บ้านไตผู้ไหลหลังมาโฮมสมใจเมื่อว่าเครื่องกินของใส่บาจากแกงจากต้มละความหัวขัวไก่ ขัวไก่บาจากลาบใส่เพียว่าถึงก้อยใส่บีนอกจากนี้มาถึงเครื่องของหวานเอามากินเด้อละแม่นมาทานผู้เลี้ยงน้องเลี้ยงพี่สมเพื่อนห่างเพิ่นมีกระทำบุญส่วนนี้ส่วนนี้ให้สมดำดังหวังขอบพระคุณอีกครั้งอีแม่ใหญ่ใจบุญขอบพระคุณเด้อข้าผู้หลับฟังวันนี้ดีบ่ดีก็ให้พากันย่องกันย่องหมอลำมาฉลองก็ให้พี่น้องมวนสื่นเอาให้มันคือคืนละวันนี้มวนกัน ตัวผมขอบคุณละพ่อแม่ ตัวผมละขอบคุณละพ่อแม่คนเฒ่าคนแก่ที่มานั่งฟังลำบางคนละมาแต่หัวค่ำ บางคนละมาละแต่หัวค่ำละมาเชียร์หมอลำให้ผมขอขอบคุณ เป็นบุญและวาสนาเป็นบุญและวาสนาที่จ้างผมมาละขอบคุณขอบคุณ วันนี้ละทุกท่านทำบุญ วันนี้ละทุกท่านละทำบุญละขอขอพระคุณที่ให้ความเมตตาขอขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาศรัทธาเจ้าผู้มีใจเพื่อแผ่ขอพระคุณพ่อแม่ทั้งญาติและพี่น้องผู้ลุงป่าสู่คนบุญมากล้นได้มาห่วมศรัทธาบุญมากล้นได้มาห่วมศรัทธาไปหาหลานมาลำคำคืนยืนฟ้อนเอ้ยหมอลำก่อนเอ้ยหมอลำก่อนบ่ฮอนคือลำสิงเว้าตามหลักความจริงบ่มีดิ่งมีหอนมีหอนใส่แต่ก่อนล้วนล้วนผู้ลงม่วนใส่แขนดินแดนละแห่งเมืองอีสานดินแดนละแห่งเมืองอีสานตั้งแต่โบราณละฟังหมอลำกลอนวันนี้ละผมขออวยพรวันนี้ละผมขออวยพรให้ทุกท่านถาวรให้มีเงินเป็นกองนึกทองให้ไหลมาเทมา นึกทองให้ไหลมาเทมาทั้งข้าวทั้งป่าให้ไหลมาเต็มบ้านมีแต่สุขและกระซิบสำลานขอให้บุญบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวยให้บุญบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวยอวยพรให้ยามีโลกมีภัยมาไก่มาพานมาพันให้ได้กินพ้นท่านให้ได้กินพ้นท่านสนุกนับแล้วแต่แบ่งบาแรงเศร้าใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าบาแรงเศร้าใส่กระเป๋า สีหน้านวลแค้นส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนา